เชื่อเลยนะคะว่าหลายๆคนคงรู้สึกเบื่อเกมเดิมๆกันค่ะ มองไปทางไหนก็มีแต่เกมที่เปิดตัวออกมาอย่างมากมายจนเลือกกันไม่ถูกกันเลยทีเดียว มาดูในคลิปนี้อิงก็มีคำตอบพร้อมนำเสนอเกมน่าเล่นที่คนชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดคงโดนใจกัน อย่างเกมที่มีชื่อว่า V Rising ค่ะ ตัวเกมนี้ก็มาจากทีมผู้พัฒนา Stunlock เจ้าของผลงานเดิมอย่างเกม Battle Right เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างแล้วนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ตัวเกมเนี่ยเป็นกระแสติดลมบนกันพอตัวเลย ขนาดทางพี่เอก HEARTROCKER ยังเล่นให้ดูกันอย่างเมามันกันค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยอิงจะมาเล่าให้ฟังกันคร่าวๆนะคะว่าตัวเกมเป็นอย่างไรกัน ตัวเกมนี้ก็เป็นเกมแนว Survival กับการเอาชีวิตรอดในโลกที่รายล้อมไปด้วยเหล่าความมืด และก็การใช้ชีวิตดั่งแวมไพร์นั้นก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ทางผู้เล่นจะได้ท้าทายกันนะคะ แน่นอนเลยค่ะว่าทางผู้เล่นจะได้รับบทเป็นแวมไพร์ที่หลับไหลข้ามศตวรรษมาอย่างยาวนาน แต่แล้วก็กลับต้องตื่นขึ้นมาพร้อมกับความกระหายเลือด มีร่างกายที่อ่อนเพลีย ไร้เรี่ยวแรง พร้อมทำทุกวิถีทางในการเอาตัวรอดด้วยการหาเลือดเพื่อฟื้นฟูร่างกาย และอย่าลืมนะคะว่าพวกเขาจะต้องหลีกเลี่ยงการปะทะกับแสงแดด และก็ตัวเกมนี้มีการสร้างถิ่นฐาน สามารถสร้างปราสาทของท่านเขาแวมไพร์ในโลกยุคกลางอันรายล้อมไปด้วยเหล่าอันตรายแห่งนี้ เพื่อเอาตัวรอดในแต่ละวันให้ดีนั่นเองค่ะ และเมื่อเราทำการเทียบกับเกมเอาชีวิตรอดผจญภัยในป่าทั่วไปแล้วนะคะ ตัวเกมนี้เนี่ยทำออกมาได้ดูแหวกแนวน่าสนใจ กับการใช้ชีวิตเป็นแวมไพร์ที่แต่ละคนนั้นจะต้องมาเจอเหตุการณ์อันแตกต่างกันออกไปค่ะ ด้วยความที่เกมนี้เน้นการเอาชีวิตรอด แวมไพร์ผู้นี้จะต้องหาทรัพยากร เราจะได้มาเห็นแวมไพร์มานั่งตัดไม้หาของไปสร้างถิ่นฐานกันนะคะ และพวกเขาก็สามารถตระเวนไล่ล่าสิ่งมีชีวิตทั้งสัตว์ป่าและก็มนุษย์เพื่อทำการดูดเลือดมาเสริม buff พลัง เสริมทักษะความสามารถของแวมไพร์ให้แข็งแกร่งขึ้นได้ค่ะ และในด้านของ gameplay จะให้เราได้ต่อสู้กับเหล่าศัตรู monster ปีศาจต่างๆ และก็ยังสามารถออกไปถล่มรังโจร ไล่เผาหมู่บ้านของชาวเมือง พร้อมกับการจับชาวเมืองมาเป็นทาส หรือว่าจะพาพวกเขามาเป็นทหารสร้างกองทัพลูกสมุนแวมไพร์ไว้สู้ศึกกันก็ได้ค่ะ เรามาดูในด้านของการสร้างถิ่นฐานและการเตรียมวัสดุต่างๆ ต้องอาศัยการวางไอเทม Blood Essence ที่เป็นตัวช่วยในการกระจายแหล่งพลังงานให้อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ นั้นทำงานค่ะ เราสามารถ craft สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไปจนถึงการสร้างปราสาทเพื่อพักอาศัยได้ และที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราจะออกไปทำการไล่ล่าเนี่ย อาจจะต้องรอเวลาให้ถึงกลางคืน แล้วค่อยร่อนเร่พเนจรไปไล่ล่าตามหาเลือดไว้เติมพลังให้ตนเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเช้าแล้วแวมไพร์ของเราเจอแสงแดดเข้า คุณอาจจะละลายจนแห้งตายไปเลยก็ได้นะคะ และในตอนนี้ตัวเกมก็ยังรองรับการเล่นแบบออนไลน์อยู่ เราก็สามารถเล่นแบบลุยเดี่ยวก็ได้ หรือว่าจะชวนเพื่อนๆมาสนุกใช้ชีวิตแบบแวมไพร์ด้วยกันก็ดีค่ะ ซึ่งทางผู้พัฒนาก็กำลังเดินหน้าปรับปรุงให้ตัวเกมสามารถรองรับการเล่นแบบออฟไลน์ได้อยู่ค่ะ และก็ยังมีการอัปเดตเกมอย่างต่อเนื่อง อีกไม่นานก็คงได้สนุกกันกับเกมฟอร์มเล็กที่มีผู้เล่นให้ความสนใจกันอย่างล้นหลามกับเกมนี้กันนะ แถมตัวเกมนี้ยังเปิดให้ซื้อมาเล่นกันบนเครื่องเล่น PC จากใน Steam ราคาเพียง 289 บาท ใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อมาเล่นกันได้นะคะ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วเกิดชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะ และก็อย่าลืมกดติดตามช่องพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่กันค่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอิงต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ